สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องไก่พาม่วนพาเพลินครับ วันนี้ก็อยู่กับ เจ้าหลงครับ หมาแก่แสนรู้ครับ วันนี้มันอากาศมันร้อนอบอ้าวครับมันนอนครับ นอนที่ปูน ปูนปูนลาดพื้นใหม่ครับ ปูนมันเย็นครับ มันก็เลยนอน แต่มันมันคงอยู่คนเดียวแล้วครับ เพราะว่าเจ้าน้องมันได้ตายแล้วเมื่อวานครับ เจ้าเบลนี่ครับมันป่วย เป็นไข้ครับ เป็นไข้ไม่ทานข้าวทานน้ำมาสองสามวันครับ โอ้ น่าเสียดายครับ รักษาไม่ทันครับ ก็น่าสงสารน้องมากครับ เจ้าเบลนี่เขาไม่มีแล้ว เหลือแต่น้องหลงเนี่ยครับหมาหมาแก่แสนรู้นะครับ หลง หลงสวัสดีหน่อยสวัสดีอืมเอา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 ท่าอะไรท่าอะไรเอาก็เสียใจครับกับการจากไปของน้องสาวมันครับ เจ้าเบลนี่ครับ ก็เหลือแต่เจ้าหลงเนี่ยครับหมาแก่แสนรู้ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจในการ ด้วยการกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ